หน้าแห้งเกิดไม่ค่าจังเลยมันหน้าดำปื้อๆอืมอ่ะ
<laughs> แม่ค้ายังหนางามติ
สองสองชุด
<laughs> สองชุดเต
แบบนี้ดิอ่ะมาไป
จ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บแตงกวาขายวันแรกกันนะคะ เพิ่งจะเริ่มเก็บวันนี้นะคะ หลังจากที่ปลูกมาได้ เดือนนิดๆ ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มเก็บขายกันแล้ว เห็นไหมคะสวนแตงตรงนู้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ถั่วก็พอเก็บได้บ้างแล้วนะคะ เล็มๆได้บ้างแล้วเหมือนกัน ถั่วยัง ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เดี๋ยวมาเก็บถั่วกันก่อน ถั่วไม่ค่อยสวยนะคะ จะมีแมง ถั่วก็ได้แค่นี้นะคะ ลูกไม่สวยเลย เพราะว่าถั่วเอาไม่ทันนะคะ แมงลงก่อนเป็นหนอนเยอะ แล้วก็ ยอดก็จะเป็น ยอดหงิกนะคะ ถั่วคงพอได้กินแหละ คงไม่ได้ขายหรอก อันนี้ก็จะเก็บไปกินนะคะ เดี๋ยวไปเก็บแตงเราต่อ แตงอยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวไปเก็บแตงกันค่ะ นี่ นี่กำลังสวย ได้แล้วหนึ่งลูก ทางนู้นเยอะ เดี๋ยวไปทางนู้น นี่ อันนี้ลูกใหญ่ละ ลูกตั้งกับพื้นไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่เป็นไร ขายได้เหมือนกัน นี่อีกลูกหนึ่ง อันนี้ลูกใหญ่มาก อืม ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มาก อันนี้คือแตงพันธุ์กลางนะคะ ชื่อ ชื่อพันธุ์อะไรไม่รู้อะ แต่ว่ามันเป็นเบอร์กลางนะคะ ก็คือไม่ใช่แตงใหญ่แล้วก็ไม่ใช่แตงเล็ก รุ่นนี้คือดกมากนะคะ ติดทุกข้อเลยเห็นไหมคะ จะติดทุกข้อเลยนะคะ ดกมาก อันนี้คือรุ่นที่เขา เป็นแรกๆเลยนะคะ คือมันจะอยู่ตรง ตรงข้อต้นๆของเขาเลยอะ ข้อแรกเขาเลย มันก็เลย ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดูตรงนี้ อันนี้ติดสองลูกเลยนะคะ ข้อเดียว แต่ไม่รู้จะโตเปล่า เด็ดลูกนี้ออกก่อน
อืออร่อย
เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ การเก็บวันแรกนะคะ ของแตง แตงกวานะคะ แตงกวารุ่นกลาง แตงพันธุ์นี้นะคะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่ว่า เราใช้พันธุ์นี้จริงๆ อันนี้คือใช้ทั้งหมดสองกระป๋องนะคะ กระป๋องละแปดสิบบาทซื้อมานี่ราคายังอยู่นี่อยู่เลย เอ่อ คือมันถูกนะคะ ที่เลือกเพราะว่ามันถูก มันก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ ที่ดีนะคะ แต่ว่าอันนั้นมันแพงราคาสี่ร้อยกว่าบาท เราก็อยากลองดูก่อน เราก็เลยเอายี่ห้อนี้มาก่อน ตานี้นะคะ แบรนด์นี้ เขาเขียนไว้ว่า แตงร้านนะคะ แตงร้าน เอ่อ กรีนบูนะคะ แตงร้านกรีนบู ไส้เล็กนะคะ เนื้อเยอะ เขาเขียนไว้ว่าแบบนั้นนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ผลผลิต แล้วก็ดกนะคะ ผลผลิตที่ที่ยังเหลืออยู่ อันนี้คือ คือเก็บรุ่นแรกใช่ไหมคะ ตรงขั้วขั้วเริ่มต้นเขาเลยตาแรกเขาเลย อันนี้ก็คือรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าที่เหลืออยู่ตรงนู้น ติดทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็มีแขนงยื่นออกไปตลอด แล้วที่แขนงก็มีลูกทุกข้อเลยนะคะ คือพอใจมาก แล้วก็เราก็จะล้าง ล้างแล้วก็กรอกใส่ถุงแล้ว กรอกใส่ถุงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปขายกันนะคะ มันก็จะมีลูกสวยบ้างไม่สวยบ้าง ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ อย่างนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำส่งพ่อค้า เราทำขายเอง เราก็จะใส่ไปในถุงปนๆกัน ลูกสวยกับลูกไม่สวย ลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะ ขายตามหมู่บ้านนะคะ ก็จะล้างแล้วก็เดี๋ยวกรอกใส่ถุงนะคะ ส่งแตงกันค่ะ อันนี้คือขายมาบ้างแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู แค่ถุงละสิบ
สามถุงยี่สิบใช่ไหมโอเค
จ้ะ กระจังจะวานล่ะ
อืม เดี๋ยวมันต้องจังสี่แหละเสร็จใจมาเออ มีคนสั่งอยู่ในยูทูบอ่ะ ที่เป็นวิดีโอสิ
จ้ะ หนึ่งชุด
เฮ็ดก็เฮ็ดตัว หน้าแห้งเกิดไม่ค่าจังนี้มันหน้าดำปื้อๆอืมอ่ะ
<laughs> แม่ค้ายังหนางามติ
สองสองชุด
สองชุดเตะ
แบบนี้ดิอ่ะมาไป
จ้ะ นั่นแหละ
โอเค ดีก่อนแล้วเขาที่ได้กินแตงสดๆบ้านเขาน่ะ แม่นบ่ซื้อว่า
แมน
แตงตลาดเขาก็เฮ็ดสามหน่วยที่กัน อืม
มันคนละรุ่นบ่ฮื้อหรือว่ามัน
แม่นแต่ว่านี่มันเป็นแตงใหม่มันสิดีกว่า
จ้า มันเก็บมาสดๆบ่ได้ค้างคืน
แม่น
ได้หยังกิน
เฮ็ดป่ายังว่าเฝ้าอะไรมันปลาดุกตำมือนะ
ขอบคุณค่ะ หมดแล้วค่ะ กลับบ้านได้แล้ว